อยู่ วัดตั้งแต่ไกลเลย กัดไอ้นี่นะครับไอ้ป้องนะครับ ดูเอาเถิดนะครับตัวปลา เล็กมากนะครับนะ กัดไอ้ป้องนะครับ JR เดี๋ยวเอาถุงออกก่อนนะครับมันเกี่ยวถุงมาด้วยนะครับ นี่เป็นไงไอ้ป้อง JR เล็กๆตีออกนะครับ ใส่กัว สบายสบายตีผิวน้ำ ตะกร้ามือล่างซ้ายนะครับพิกัดนะครับเบ็ด 1O จากพริมนะครับ เห็นไหม ฝากไปด้วยครับผมวัดอยู่นู่นเลยไกลสุดๆนู่นเห็นไหมวัดอยู่นู่น ไปเราไปลุ้นกันต่อครับผมผลงานป้อง JR เล็กแค่ไหนก็ไม่รอด